สำบายดีพี่น้องอ้าวพ่อจากโลนี่พ่อสามสิบโลวัน
ห้าสิบก็รู้อยู่ ว่าห้าสิบเมื่อแปดสิบอยู่เลย
คือเรียนข้าวเดียวนึงคันคันบ่ว่าว่าจอด
นั่นแหละครับเนาะ
คันบ่ว่าจอดหันจอดนี่พอหยุดก็สิมาฮอดตะโดดแล้วเด้เนาะ จอดไสละเฒ่าเฮา ผมไสล่ะ
สุกหัวขอน้ำ
มาพี่ติ สุกหัวเขานำรถขั้วพุ่นกกซ้ำจาพุ่นเพียง กว้างอยู่จ้ะ
บ่ได้ฟ้าว จอดเท่าไหนนี่แหละ
อื่นเฮาเล่นไสเกาะ
เอาพ่อในน้ำจะถังเราเราสองถังเนาะ
ที่สอง
เราจะได้ไปคอแม่นุ่ยสักครับ
เออขอเราก็บ่แพงดอก แต่เอามาก่อน <laughs> อย่าให้ฟ้าวเลยเล่าได้เอาไว้ ใส่รถบัสเพิ่นมาจอดหมดไป
จอดแล้ว แล้วหมกเสียวอีแล้วเขาจะไปจอดนอน มดแดงกันอยู่ไหมมดแดงมดแดงมดแดง
เออมดแดงเจ้าก็อย่าไปใกล้มันถอยออกมาก่อนมันสิไต่เข้ามาเด้เฒ่า
ว่า มันกล้าเข้ามาดอกมันยานไปเพื่อนมดแดง
โอ้ย จักไผย้านไผละบาดนี่แล้วบางคนก็มดแดง เอาเอาเฒ่า
นั่น
เอาลง
ลงไปใส่มันนี่นะใส่ลง
เอา อายไป
พยายามพาไปน้องพยายามไปคุยกับลูกก่อน
เอ้ยพาพี่น้องลงเบิ่งกัน
ใส่ละเจ้าตัวอยู่ใส่ละเจ้าของห้องอยู่ใส่ละ
ของหอ ของห้อง <laughs> เอ้ย เดินเล่นพี่น้องกว้างอยู่พี่น้อง สนาม คิดแต่ว่ามันแดดล่ะพี่น้องเอ้ย สนามกว้างอยู่กว้างอยู่พี่น้อง ทีมงานเวทีบ่ทันได้มาฮอดพี่น้อง ทีมงานประดับ ทีมงานฉากมาฮอดแล้วพี่น้อง แต่ทีมงานเวที บ่ทันได้มา เอ้ย แดดแดดแดดพี่น้อง ว้าแดดพี่น้อง อายใส่ว่ามันดังไฟสุม โอ้ยร้านขาย ร้านขายทุเรียนตัวนี่แม่
นั่นนั่น
เหมาแม่เฮา
เมาบ่ได้เจ็บคออยู่ มันผู้นั้นหายอยู่บ่ได้กินเกี้ยงไว้ดมเมาว่าซั่นว่า
<laughs> อ่ะ โอ้ยดมเอาก็ได้ดอกแม่
เอ้ยดมเอาผู้นั้นไปหาหมอมาว่านอยู่ในรถ
เออ ใครกินบ่ได้ติ
ติดเชื้อ ได้เกี้ยงว่าร้อนดมเมาก็ได้หรอกว่าซั่นว่า
<laughs> เออ
บ่ได้หรอก
ไปเบิ่งกันเพิ่นขายโลละจักบาทขายจั่งใด ป๊าดบักทุเรียนคือเป็นตาแซ่บแท้ ขายโลละเท่าใดล่ะ
เนื้อล้วนโลละ โลละหกร้อยค่ะ
อืม
ทำเป็นร้อยโลสอง
ขายเนื้อโลละหกร้อย หมอนทองแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
พี่คนไปแล้วค่ะ
ครับมาแล้วเจ็ดแปดศูนย์เนาะ ครับผม
ไปหนูเถอะครับผม
จั่งซี้ก็พอซื้อไคกว่าอั่นเราซื้อเป็นหน่วยแล้วแกะออกมา แกะออกมาแล้วบ่งามบ่อันนี้เนาะ
อันนั้นมันได้เรื่องเลยนะในกำลัง
ในกะลังเราเลือกเป็นโลเลยแม่นบ่
แม่นครับ
โลละหกร้อย
เอาเม็ดสองเม็ดคู่สองคู่ก็ได้
พี่น้อง อืม
ทุเรียนแลนด์ใด
<laughs> อันนี้เลือกได้พ่อค้าว่า
ได้เลย
เลือก
ได้ได้
เลือกเป็นผู้เป็นผู้ได้โลละหกร้อยว่าซั่น
ที่ไปทางไหนต่อก่อน
แม่นะคะ
ไปไหนส่งไปบายเลยลูกเขามาเอา
ครับ ครับผมเดี๋ยวเก็บไว้ให้
เป็นตาซื้อก่อน หมู่สั่งหน่วยอยู่เดะเนาะ
<laughs> ตั้งหน่วยจักได้น้อยได้หลาย
สั่งหน่วยพันหนึ่งแกะออกมา
มีแต่เปลือก
แม่น
<laughs> น้ำหอมเลย โอ้ยเนาะปลาเปลือกเลย
ช่วยถุงมือไปนะ
หืม
ครึ่งโล
พ่อหนูจะชาร์จแบตยังไงวะ
อุ๊ย
ครึ่งโลก็สามร้อย
เดี๋ยวก่อนนี่เบียร์
มื้อนี้พอโลบ่ล่ะจั่งใส่ถาดหมู่นี้
ตัวนั้นก็สั่งตามขีดคือกัน
อืม หนักอยู่เดะเนาะนวลหลาย
เนื้อกำลังแซ่บเลย
อืม
โหล
เนื้อกำลังแซ่บเลย
เออ ลงได้ก็ได้แต่มองนี่เขาเริ่มเวทีหมอลำเขาสิมาเหรอ
พอหยุดอยากบ่น้อ
ฮะ
พี่น้อง ไปถามพ่อยุทธเบิ่งก่อน
เออเออเดี๋ยวสิให้มันไป
มากินบ่
ยังอีกอ่ะ สามเสื้อไป
ต้อยเขาโรงเรียน
มองไปซะนี่เหรอ
เอ้ย
แต่คนลง ตามไปก็บ่ทันหู
<laughs>
ก็เลยบ่หัน
บ่ทันได้มีผู้ประสานว่าติ
เออ
อ่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง